กราบสบายดีกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านภายในประเทศต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เฮามาเปิดฉากอยู่เฮือนน้องดำเด้อพี่น้องเอ้ยมาพอดสาวจอย
สบายดีพี่น้อง
สาวจอยน้องดำ
สบายดีป้าลุงข่าวคั่วป้าลุงมื้อนี้
เขาก็คือเก่าพี่น้อง
เขาคั่วเห็นยังคะ
แล้วมาหุง
เฮ้ยตำแซ่บๆเด้อ
ตั้ม ตั้มหงพี่น้อง
เอาเลียมือเลยเด้อเฮ้ยอีหมอ
แม่
หืมสับสิแซ่บพี่น้อง
ปลาพี่น้องแก่ยากอะไร
มื้อนี้บุกครัวน้องดำเลย
ว่าน้องดำพี่น้อง
น้องดำกับซอย โอนโห
อ่า
ได้มาแล้วค่ะ
มาเอาลงนะ
ไอ้
โอ้สับสิแซ่บแซ่บอยู่แล้วเฮ้ยอีหมอเอาใส่โลด
โอ้ยมันแหลกมันแหลก
แมน
เฮ้ยใส่ใบมันเลยกันนะ
ใส่ใบก็ได้อันนี้ก็ใส่จักสองหัวเฮ้ย
อ่าใส่น้ำเอาหมดเลย
บอกกันแล้ว
อืม
แกเราแกย่างยากอะไรพวกประเดี๋ยวนะ
แมน
โอ้ยมันสิยากมามามาสิแกะเลย
ปุกปลาแดก
ใส่ไปครับบ่ได้นะ
ดูไหน
คือติดใหญ่มา
นี่โอ้ยเดี๋ยวละเดี๋ยวละ
บ่มันเป็นป่องอะนะเฮ้ย
ปวดสลาดเฮ้ย
แกแล้วกัน
อืมว่าแต่การอีกได้พี่น้องเอ้ยบ่สลาดว่าซั่น
อ่า อ่าใส่
สุเพิ่นสิลงมือตำบักหุ่งพี่น้อง
ลงมือเองพี่น้อง
ตำบักหุ่งกินตอนยามเที่ยงๆพี่น้อง
ผ้าก็มีเรียบร้อย
ตอนนี้กำลังหิวเฮ้ย
เออพอดีเจ็บท้องเลย
แต่แก้ใส่นะ
เอาให้แซ่บๆเลยเด้อเฮ้ยเด้อ
แซ่บนัวพี่น้อง
ใส่อีกอันนึง
สาวจอยสาวจอยนี่ตำแซ่บอยู่แล้วเนาะเฮ้ยอีหมอ
แซ่บแน่นอนพี่น้อง
ซีเมอร์โตนี่แซ่บอยู่แล้ว
แซ่บหมก โอเคเดี๋ยวพี่น้องพอพอแล้วพอ
อื มได้แต่บ่พริกบ่เผ็ดเพิ่นว่า
เผ็ดแล้วอันนี้เขากินบ่เผ็ดไม่ได้นะ นี่
ถ้าเจ้าใส่
ปลาแดกแซ่บลืมผัว
อืมปลาแดกแซ่บอื
ลืมครก
อ่ะ
ม
ดังอารมณ์ดัง พอพอ
เอาปลาแดกแซ่บลืมผัวลืมครกจัดไป
อืมน้องยอดก็มาแล้วพี่น้อง จัดไปพี่น้องจัดไปว่าซั่นป๊าดพ่อครัวบาดนี้ซ้ำสิแซ่บสาวจอยก็ตามยิ้มไปยิ้มมาอยู่พี่น้อง
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยสมือแซ่บ
โอ้ยลูกสะใภ้บ้านนี่นั่น
สมุกกรอบพ่อพี่น้อง
เฮ้ย ลูกสะใภ้บ้านนี่น่ะอิหยังก็แซ่บอยู่แล้วอ่ะนี่
แม่น
อืม
บ่ได้เอากอเอาใส่เป็นกอนะ
พี่น้อง ก็ก็อยู่ในต้นในเฮือนนี่แหละใกล้ๆนี่น่ะ
คือบ่เห็นว่า
นี่มันก็
ตัวบ่เห็นติเฮ้ย
ฟ้าพี่น้องกรอบนาได้ให้เนาะ
นี่นี่นี่
นี่เขา ไปเพื่อปลาแดกแซ่บลืมผัว
อืม
อืมพลาดเลยพี่น้อง
อืม อันเพิ่นเพิ่นจ้างตัวมาโฆษณาบ่เฮ้ยอีน้อง <laughs> น้องโฆษณาให้เพิ่นเนาะ
โฆษณาพี่น้อง
โฆษณาขายปลาแดกให้เพิ่นนำ
เรียบร้อยโอ้เจ้ามีบ่
จ้องบ่มีแต่เฮ้ยโต
เจ้าบ่มีพี่น้อง
เอาบ่วงก็ได้เฮ้ยอีหมอแล้ว
ไม่เอาแสดงใส่ลูก เนี่ยกูใส่
ลายจ้า
โอ้กูใส่ร้ายเปลืองเปลือง
อืม
อ่ะ
เอา
มาอย่าเลยพี่น้อง
<laughs> น้องดำน้องดำเว้าแบบนี้เนาะสาวจ้อยเฮาตามแล้วก็ฮุบฮุบโคกหนีบาด
ว่า ว่ามันจะเบิดแล้วนี่นะ
แม่
เออของเพิ่นสิเบิดแล้วว่าซั่น
ประหยัด ประหยัดกินพี่น้อง
ไปได้ไปได้
น้องเอ้ยประหยัดว่าซั่น ของเพิ่นสิเบิดแล้วเพิ่นว่าเฮ้ยพักซุปโตลากมาเลยนะ
ยัง
ไปลากเร็วๆเร็วๆ
มาโหลดล่างไป
ไปลากมาใส่ผ้าโตกโอ้สุดยอดว่าซั่นพี่น้อง
เฮ้ยนะ แต่ว่าอยากชม
จงไว้น้อยหนึ่งนะเด้อไว้ตำให้เด็กๆนะจงไว้จะกำหนึ่งกันนะเอาลงเบิดโลด
นี่นะ
อืม จังสิตำให้น้องน้องน้อยๆ
อ่า อ่านี่
หลายโพดแล้วอันนั้นน่ะจงไว้น้อยหนึ่ง
อ่าได้เบิ้ง ได้ไป
เด็กน้อยเขากินบ่หลายดอกเออสำนั้นแหละสำนั้นแหละเออฮุบลงอืม
พอพอเออ สวย
อ่ะพอ
เอาเลยค่ะ
จัดไป
ไม่อยากเพชรเลยห้ามบอกเพชรพี่น้อย
จัดไปค่ะ บ่เผ็ดบ่เฮ้ยอีหมอ
อืมบอกเพชร
พอดีพอดี
พอดีบ่อืมจ่อยโตก็จะเอาเผ็ดอะไรเฮ้ยอีหมอ
เพชรกินได้นะ
กินบ่ได้นะ
อ่า
มันสิกินบ่ได้ได้ เฮ้ยมื้อนี้คือโตคือบ่ทาปากทาหยังแหน่จักหน่อย
เวลาแต่ขั้นท่าพี่น้อย
ขาดว่าซะ
ใกล้สิเป็นผู้ชายคือเก่าแล้วเขาบอก
ล้างมือกับ ล้างมือกับแต่ล้างมือกับแต่พี่น้อย
บางมื้อก็แต่งนางว่าบางมื้อก็บ่ได้แต่งว่าซั่น
บอแบบเรียกเป็นงานอะนะ
ไปรุ่น
อ
แต่
ถ้าเจอนี่ใกล้สิเป็นผู้ชายคือเก่า
ืม นางอยากพักผ่อนหน้านาง
แมน
หน้านางโปะแป้งคุมื้อนางก็
อืม
แบบว่าอยากพักผ่อนเนาะ
ว่าไม่ สีเต็มไปอืม
สิวเต็มเบิดหน้าหมอนางว่ะ
แค่
พอแล้วขวดให้ยังแน่น
ไม่ต้องชิมแล้วนะ
อื
อ่ะ
ม
ปากตายอ่ะ
อ้าว อ้าว
ซิมมึงด้วยเฮ้ย
เจ้าไม่เป็นไร
กินไปเพื่อ
สิใส่ใส่อะไรเลย
ซิมสิละลายแล้วมันจะรู้รสชาติ
จ้าเดี๋ยวคุณจ้า
อืม
รสชาติเข้ม
ฮะ
เข้ม
เค็มต้องเอายังใส่เฮ้ย ต้องเอาอันนี้และลงอีกคันคันมันเค็มนะเอาเสร็จลงอีก
เบอร์ที่
เป็นยังไง
เข้ม
เอาเศษนี่ลงนี่ ขูดเอาเศษนี่ลงใส่อีกมันคันมันเค็มนะ
บอกแล้วมันเข้มยังสิบ่ซื้อ ใส่ปลาแดกพอแล้วดำหรอเข้มไปลง
พอดีว่าสั่นพี่น้องเอ้ยแซ่บอืมสีสันเฮ้ยน่ากินอีหลีอีหมอ
อืม
ให้ยิบมันก่อน
ใบพวกกระเทียมไปแล้วก็หัวกระเทียมเด้อ
ใบหัวกระเทียมนำเนาะอื
แม่
ม แซ่บเป็นแซ่บพี่น้อง
แซ่บ
พี่น้อง แซ่บอยู่แล้วตามแล้วไปที่เรียบร้อยพี่น้องตอนนี้กำลังหิวต้องแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาน้องดำน้องดำโย่ไปเองนะ
ไปเลยค่ะ อืมน้องดำกำลังยอสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
มาดิพี่น้อง
เมื่อได้กินข้าวอยู่บ้านน้องดำ
มากินน้ำบาง
อยากไปง่าย
กินตำบักหุ่ง
สบายดีป่าโลก
เซิน
อืม
กำลังแซ่บ
กำลังแซ่บกำลังนัวบัดนี้
เซินแซ่บท่านมือ
ขึ้นแล้ว ขึ้นพัง
อืมโธ่
ท่านเชิญแซ่บด้วยท่าน
ว่า
เฮ้ยร้านนั่ง
พักกายเนี่ยคือขึ้นแล้ว
อากาศด้วย
นั่งได้
มามาละบาวกินข้าวมา
ไปไป มาเข้ามา
ไปได้ไหมซื้อมันบกเลยของเรา
ไปไปอะไรนี่
เออกินข้าวก่อนนี่จังไปมามา
กินข้าวก่อนโอ้ย
บ่แล้ว
อืม
เอาเขาแล้วไปหายแล้วนะแม่
จอดจอด
อามาข่าวนี่จอข่าวนี่
รู้แล้วลง เพราะเราขันแล้วมันนะนะ
ไผพอขอดบ่
เอาไว้เถอะ
เออ
เออเฮากินแล้วจังลงก็ได้
เพื่อสู้ลงไปแล้วก็พบกันน้องเลย
ว่าอะไรเลย
กินแล้วจังโหลงเบิดนี่
บ่ให้มาแบ่ง
เราขัน
ข่าวนะอืม
ขันแล้วก็จูบน้องลุกแล้วก็เป็นนั่นลงมา
เออนั่นแหละ
เป็นจังได๋แซ่บอยู่บ่ฝีมือผู้เลอ
แซ่บค่ะ
เยอะนะ
ฝีมือสาวจ้อยบ่
ฝีมือลูกไผ่ มาเด้อมาเด้อ
แซ่บแน่นอนจ้า
อืม
โอ้ย
ลูกไผ่
ครูว่าบ่วงเธอ
บ่วงยังใส่บ่มี เองบ่มีบ่วง
ไม่ใช่บ่วง
ไม่ใส่บ่วงนะป่ะ
แล้วก็ผม
ลมคุณบ่มีบ่
มันท้องว่าวแล้วนี่เนาะลุง
อืม เราสิกิน
สองบาทได้ใช่บาทหนึ่งเมื่อไร
ไม่นะขอบคุณนะไม่เอา
เขานี่
เมื่อใส่
ไม่ใช่
เอาไปดำหน่อยนะหอยนะ
หน้าบ้านน่ะ
น่า
เอามาเบิดนั่นก็กินเลย
บอกมาเนาะเมื่อบอก
เอาไปเมื่อ
บอนะ แม่มันก็เล่นมือ
เอาไปดำหน่อย
โอ้ย
เอาเบิดนะ
ใหญ่นะ
มาลองลองปลา
จะมาดิพี่น้อง
เดี๋ยวปลาลุงไว้
ไปนะแม่ดำไปเอานะ
นะครับ
เลยลูกเอามาอีก สองบาท
ถุงเงินภายในชูภายแลนด์เนี่ย
สองบาทกับพ่อแหละ อืม แซ่บไปเลยกินทุกอย่างเอา ไปจบหายนะ
กูจะหาขวดแล้วมาห้อยหน่อยแล้วมาปล่อยน้องเทิง
อืมแล้วแต่
อืม เออปล่อยน้องกลางอะเด้อล่ะบ่าว
เออห้อยน้อยๆได้
เอาสิยาให้แล้ว
เออ
น้องกลางที่น้ำลายน่ะ
นะคะ อ๋อเอาเกลือลงไปทอด
เอาเกลือลงไปปิ้งปลากิน
นะเว้ย
อืม
เออเอาเกลือลงไปเด้อ
อืม
พูดไปเลย
เจียวแล้วเลย
เผ็ดไทย
กูออกเพื่อสู้ลงเลยมกน้องนะ
จีป้ากิน
นะนะ
โอ้ยบ่มีดอก
เฮ้ยพูดนะ
<laughs>
ปันไดนะ
กุ้งนี่ยกกุ้งนะ
ปลานี้นะป้าเว้ย
นี่นั่นแหละ
แม่ไม่ก็
อะไรปลาลุงนะครับ
หลายคนพี่น้องเอ้ยก็สิเสียงหย่อๆแบบนี้แหละเนาะ
ไปแล้ว
ตึกหน่อยได้
แม่น
ถ้ามาพักกาดื้น
เฮ้ยมันเลย
อืม
เพื่อนอะไรว่าสั่ง
ประกาศกูได้เก็บเอาไปไปขันสุ
นะ อืม
แล้วบ้านจะมากินไป
แซ่บคนนั้นจ้อย
แม่มันก็ไม่
เก็บเอาไปขันสุ
มันก็ไม่ลูกไง
อืมหายซะตอนมาเอามาค่ะ
ถ้ามันเขาไปกิน
อืม
ไม่ได้ขึ้นได้
เฮ้ยเห็นอะไร ยังขึ้นเพื่อปัง
เขาบอกกินผักกาด
เดี๋ยวมาเมืองเลย
เนี่ยก็
มาคั่นแล้วเขาบอกกิน
เขาบอกกินมะ
มันหยาบ
ผักบัวมาคั่นในมันเบิด
อืม
โอ้ย แม่
มันหยาบเนาะ
ข้าวบวชมันแซ่บ
แม่
อืม
ไป
ดำเก็บเอากล่องมาของเลยดำ
บ่เฮาสิถ่ายกินปิ้งปลาพอ
ดำ
อ๋อมามาวาง
ก็คือ
ไปไปข้างหน้า
<laughs>
ดำ
ฝากท้องไว้
เก็บเอาของมาของเลยเด้อ
ตอนนี้น่ะฝากท้องไว้กับปลาไม่ได้ฝากท้องไว้กับตำบักหุ่ง
ก็คือแบ่งมาหาอยู่ถึงพัก
อืม
ได้นะ
อืม
ปล่อยขึ้น
เขาคือเรียนอะไรวะ
มึงอยากปะ
ในเรือนถ้าหลังกินไหน
กูเลยกูว่าลูกไฟเราขี่รถไปตู่
เบิร์ด
<laughs> ลูกบักหน่อย
เรือไปไหน
ขี่รถลงพายตอนนั้นนะ
เจ้าบุกเปาะนะบุกกินระวังบ่
จำห้ามนะ
เออ มันได้เป็นลูกหน่อย
บ่ถูก เจ้าบุกเปาะนะบุกิน
จ้ามาพี่เอ้ยสปอร์ตมา
มึงย่านบ่พองว่าดัง
ได้ไหม ว่าพระเป็นผู้จัน
มาพี่มาน้ำเอื้อยพี่มามา
พ่อเพิ่นก็อยู่ในน้องนะบ่
ว่า
เออ
อืม
เฮิร์นแห้งเลย
อันนี้ละ
คือหุ่นหน้าไปเลยเลย
มันบอกว่ามึง
ก็เฮิร์นเลย
อยู่หน้านะหึ่
นะ
น้องยังก่อน
นดี
เออทำไมวะอ่ะ
นี่นะ
น้องยีร้อยซื้อยังลูก
เราซื้อแนวใด
มันกินแล้วมันบอก
ซื้อยัง
คือ
ฮะ ลำเงิน
อ
ลำเง
อยู่หน้านะหึ่
ื
ิ
น
ม
น
วะ
เป็นหนามาด้วยล่ะ
บริวางแล้วหดเท่านั้นมันโอ้ย
เป็นหนาไปเบิ่งแล้วค่ะ
อันนี้ก็น้องหาได้พี่น้องเอ้ยอันนี้นะลูกของนาบ่าวเนาะ
เออ
ลำเงิน
พอมัน พอมันหาเงินเก่งยังเนี่ยทั้งมาเอาก็กล้วยทั้งหากี่
น้องซื้อลำเงิน
ร้อน
ชี่เมื่อพ่อทั้งหาหน่อไม้
ร้อนสบายดีป่ะลูก
สามเมียกันเมื่อเมื่อนะ เอาก็กล้วยพ่อหากี่ซี่พ่อ
หน่อย บ่มีรายหาก็หากี่ซอกกี่ซี่ไปสั่นแหละ
หาหน่อไม้
อืม กินละ แซ่บอยู่บ่เฮ้ย
แซ่บมากเลย
อ้าวน้องน้องยอดไปใช่ล่ะ
แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ยน้องยอดยานะ
พาพาแล้วเหมือนกัน
ทุกอย่างไว้แล้ว
อะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เก็บ ยอดเก็บกอกดำหน่อยเก็บกอกมาพอมึงไม่ดำหน่อย
ช่องสนีป่าเด้อพี่น้องสบายด
ไป
ี
ลุงขอบคุณ
ดำได้
พี่น้อง
นะ
เก็บกอกมาพอมึงเด้อ
อืมสบายดีจ้า
เราจะไปใช้เดี๋ยวนี้
อาจจะมาดู